ฮัลโหล ใครโทรมาคะ ค่ะ เดี๋ยวทำงานได้เดี๋ยวจะเอาไปให้ <coughs> ค่ะค่ะ ไม่ต้องพูดเรื่องดุหรอกตอนนี้ยังไม่สบายอยู่ด้วย <coughs> ค่ะ พูดคุยกันได้ ไม่โกหกหรอก ค่ะ
คือไอโครงการสะสมบุญวันละบาทเนี่ยนะครับเพื่อสวัสดิการชุมชนของตำบลบ่อพลอยเนี่ยก็สืบเนื่องมาจาก ปัญหาต่างๆที่ลูกบ้านเนี่ย เจอแล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะเวลานี้นะครับ รายได้มันไม่พอรายจ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยลุงเทืองเนี่ยได้มาปรึกษาในเรื่องของ ลูกบ้านเนี่ย ซึ่งลูกหลายคนแล้วก็พอถึงเวลาเปิดเทอมอะไรต่างๆเนี่ยก็จะติดปัญหาในเรื่องของค่าใช้จ่าย ลุงเทืองก็เลยมาปรึกษาว่าเอ๊ะเราน่าจะมีอาชีพอะไรเสริมให้กับครอบครัวเขามั้งไหมนะครับในส่วนของท้องถิ่นเนี่ยซึ่งมีหน้าที่ดูแลทุกสุขในทุกๆด้านอยู่แล้วล่ะของพี่น้องประชาชนทั้งตำบลเนี่ยแต่ติดในเรื่องของ งบประมาณพูดกันตรงๆเพราะว่า พื้นที่เราเนี่ย รายได้ที่เราจะเก็บเองเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยได้ประมาณ300,000 กว่าบาท แล้วก็รออุดหนุนจากรัฐบาลรอรายได้ที่รัฐบาลจะเก็บส่งมาให้ก็จะไปกันในเรื่องของรายจ่ายประจำซะเยอะเพราะฉะนั้นงบลงทุนเราเนี่ยจะเหลือประมาณ3 ล้านเนี่ยก็12หมู่บ้าน และพื้นที่ที่จะดูแล 109,000 กว่าไร่พื้นที่ในเขตปกครองนะครับแล้วก็ไล่ๆครอบครัวเนี่ยก็จะเจอปัญหาในเรื่องของอาชีพก็เลยลุงเทืองเนี่ยผมมองดูว่าเอ๊ะเรามานั่งคุยกันเนี่ยว่า เรามีวัตถุดิบอยู่ในพื้นที่นะครับมีไม้รวกไม้ไผ่แล้วลุงเทืองเองเนี่ยเท่าที่รู้ก็คือเป็นคนที่จักสั้นในเรื่องของซุงไก่กระบุงตะกร้าเข่งซึ่งใช้ในทางด้านการเกษตรอยู่เป็นส่วนใหญ่เลยเพราะว่าเวลาจะปลูกอ้อยที่อะไรที่เนี่ยใช้เข่งจำนวนมากคนเลี้ยงไก่ก็ต้องใช้ซุ่มไก่ นะครับ แล้วก็งานพวกนี้เป็นงานที่เรายังไม่ต้องปานีตมากชาวบ้านจักสานเราค่ายกันเองในชุมชนเนี่ยในราคาที่มันไม่แพงมากเนี่ยก็จะเป็นการลดรายจ่ายให้กับคนในชุมชนด้วยละที่จะต้องไปซื้อตามร้านค้าซึ่งมีราคาแพงเนี่ยนะครับ ลุงเทืองก็ได้มาคุยกันแล้วก็ว่าจะตั้งกลุ่ม นะครับเป็นกลุ่มจักสาน แล้วก็ทุนก้อนแรกเนี่ยก็พูดคุยกันว่าทางท้องถิ่นเนี่ยก็ ปีนี้ยังไม่ได้ตั้งข้อบัญญัติงบประมาณไว้ในเรื่องนี้นะครับก็มีเงินจากกองทุนสะสมบุญวันละบาทเนี่ย ซึ่งเป็นกองทุนที่เราจัดตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้จัดสวัสดิการให้กับคนด้อยโอกาสในชุมชนอยู่แล้วเนี่ย นะครับในส่วนของระเบียบของกองทุนก็มีอยู่ในเรื่องของเอาไว้สนับสนุนในเรื่องของกลุ่มอาชีพ นะครับให้กับคนในชุมชนเนี่ยถ้ารวมกลุ่มกันแล้วเนี่ยเราสามารถเอาไปเป็นทุนหมุนเวียน แล้วก็พอขายวัตถุดิบได้ก็เอาเงินทุนมาเข้าที่ อย่างเงี้ยนะครับก็ตรงนี้จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีรายได้มีงานทำกันเพิ่มขึ้นนะครับลุงเทืองได้มาเล่าบอกว่ามันมีน้องแพงเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นเด็กที่พ่อแม่เนี่ยก็ยากจนนะครับแล้วก็พอถึง ฤดูเปิดเทอมอะไรก็ไม่พอค่าใช้จ่ายค่าเทอมค่าเสื้อผ้าอะไรนะครับ ก็จะสนับสนุนในเรื่องของเงินทุนไปเป็นทุนหมุนเวียนก้อนแรกนะครับแล้วก็ลุงเทืองก็ได้ไปเป็นวิทยากรในการ ฝึก ให้กับผู้ปกครองเด็กที่อยู่กับบ้านคนแก่ที่อยากมีงานทำมีรายได้อย่างแข็งแรงเนี่ยนะครับก็ เอาไปช่วยเหลือกันตรงนี้โดยใช้เงินจากกองทุนออมวันละบาทของเรานะครับ ในส่วนนี้ ในเรื่องของกองทุนออมวันละบาทนะครับ ที่เห็นผลเลยก็คือเวลานี้นะครับเงินซึ่งแม้ว่าเริ่มต้นเราเงินเรายังไม่เยอะเนี่ยแต่ว่าเราได้ไปช่วยในเรื่องของกลุ่มอาชีพได้หลายกลุ่มนะครับ โดย เจตนารมณ์ของมันก็คือจะเป็นการช่วยเหลือกันเองในชุมชน ในสังคมเรา ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเพื่อสร้างนิสัยให้กับเด็กด้วยนะครับว่าต้องรู้จักประหยัดแล้วก็ เป็นเด็กที่มีความกตัญญูเนี่ยก็อยากจะมีงานทำมีรายได้ก็ให้เป็นทุนก้อนหนึ่งเอาไปให้กับกลุ่มอาชีพเนี่ยนะครับแล้วก็ไป ให้น้องแพงเนี่ยได้ดูแลซื้อไก่นะครับไก่ไข่นะแล้วก็มีโรง สำหรับให้เลี้ยงไก่ไข่แล้วเนี่ยเวลานี้สมาชิกกลุ่มเราเนี่ยนะครับ เป็นผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่เราเนี่ย ก็สมัคร เป็นสมาชิกของกองทุนสะสมบุญวันละบาทเนี่ย ก็ได้สมัครเป็นสมาชิกกันบางรายก็ให้500 บาทเลยนะครับแต่ว่าเราออกมาจริงๆเนี่ยปีหนึ่ง360 บาทนะครับก็ถือว่า จ่ายทั้งปีผู้นำก็คือจะจ่ายก้อนเดียวนะครับแต่ว่า ชาวบ้านที่ยากจนสมาชิกกองทุนบางทีก็จ่ายเป็นงวดๆได้นะครับก็สะสมไปเรื่อยนะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยผม อยากจะให้กองทุนเนี่ยมันโตยิ่งขึ้น ผมมีดอกเบี้ยจากเงินกลุ่มอาชีพนะครับเป็นทุนหมุนเวียนเนี่ยหมู่บ้านละ100,000 บาทซึ่งผมตั้งให้กับกลุ่มอาชีพต่างๆซึ่งเวลานี้ผมให้จดเป็นวิสาหกิจชุมชน ที่แตกต่างจากที่อื่นก็คือในส่วนของเนี่ยนะครับก็คือผู้นำที่มีความเสียสละแล้วก็สมัครเป็นสมาชิกกองทุนแล้วก็อุปถัมภ์ให้กับผู้ยากไร้อะไรต่างๆตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่อยากจะให้ท้องถิ่นอื่นได้ อันนี้น่าจะเอาไปทำได้นะครับตรงนี้ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ท้ายที่สุดนี้ก็คงจะฝากนะครับทุกภาคส่วนนะครับแล้วก็ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทุกภาคส่วนก่อนนะครับเพราะว่าเวลานี้ทำงานเนี่ย คณะทำงานทีม C เราเนี่ยนะครับ ก็มาจาก ส่วนราชการนะครับซึ่งมีประสบการณ์มีความรู้นะครับมีความชำนาญในเรื่องของงานเนี่ย ผมก็ได้ท่านมาเป็น คณะทำงานทีม C เราเนี่ยที่ขับเคลื่อนงานของเราเนี่ยให้ไปได้ดีแล้วก็ตอบโจทย์แก้ปัญหาในหลายมิตินะครับ จริงๆแล้วทั้ง7มิติที่เราทำงานกันอยู่เนี่ยนะครับ เราทำกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ กระชับนะครับแต่เวลานี้ เราทำงาน ด้วยคณะทำงานที่เราบูรณาการร่วมกันเนี่ยโดยเฉพาะข้าราชการที่มามีส่วนนะครับ เอาวิชาความรู้จากท่านเนี่ยมาช่วยงานของเราก็ต้องฝากขอบคุณในส่วนนี้ก่อนนะครับแล้วก็ อยากจะฝากไปถึงผู้นำท้องที่ท้องถิ่นนะครับที่ท่านทำงานดูแลทุกสุขของ ลูกบ้านของพี่น้องประชาชนเนี่ยซึ่ง เราก็มีความเสียสละกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอาจจะยัง ไม่ครบนะครับทุกๆหมู่บ้านทุกๆคนอะไรเงี้ยก็ฝากว่า ให้เราเนี่ยมาสมัครเป็นสมาชิกนะครับกองทุนสะสมบุญวันละบาทเนี่ยเพื่อที่จะได้เอาไว้ช่วยเหลือลูกหลานเรานะครับอย่างน้องแพงนี่ก็ เวลานี้คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นเพราะว่ามีรายได้มีงานทำนะครับพ่อแม่ก็ แบ่งเบาภาระของพ่อแม่ได้แล้วก็ช่วยนะครับเอาความรู้ที่เรามาทำกันเนี่ยนะครับไปขยายผลให้กับผู้ปกครองให้กับพ่อแม่เนี่ยเวลานี้เนี่ยปลูกผัก ส่วนครัวไว้กินกันริมรั้วไว้กินกันเองเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นพืชผักปลอดสารพิษก็ทำให้สุขภาพดีด้วยนะครับปัญหาในเรื่องของโรคภัยเรื่องสุขภาพก็ลดน้อยลงไป ขอบคุณมากครับ